อ่าอันนี้คุณย่าตั้งใจซื้อมาให้เลยใช่ไหมคะ
ตั้งใจค่ะ
โอ้ทำไมรู้ใจหลานๆจังเลย
เก็บหอมรอมริบค่ะ
เก็บหอมรอมริบวันละห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาท
เออ อันนี้ก็คุณย่าให้ของขวัญวันเกิดเนาะก็ขอให้เน่กับเนิร์ดนะ ของขวัญจากย่าแล้วก็ตั้งใจนะลูกเดินตามความฝันตัวเองเด้ออืม
เนยมาทายมันเนย
สาธุ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ชิ้นแรกก็คือ
ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ให้ใครก่อนใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง เออ อ่า อันนี้ อันนี้ของใคร
หันหน้าไปทางโน้น
ของใครเนี่ยของใคร
อันนี้ของพี่เน่นะคะ เออ ก็ อันนี้นะต้อง ต้อง
นี่อย่าง
ขอบคุณย่าก่อน
ต้องขอบคุณนะลูกก็
ไอ้เอาขอหน่อย
เออ
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
อ่ะหนุ่ยก็มีส่วนนะหนุ่ยช่วยย่าออกตัง
เอาไหมหนุ่ยกับย่าจะได้รวมกันนะ เอาไหมหอมแก้มย่าไหมว่าหันนี่ดีไปฟังเด้อ
อ่าโอเค ก็แต่ว่าอันนี้คือลุงลุงจุ้ยนะ พ่อเป็นคนบอกนะว่า
หนูต้องการอะไร
หนูอยากได้อะไร แล้วลูกพ่อเป็นคนให้ข้อมูลนะ ไม่งั้นย่าจะไม่รู้เลย
หนูอยากได้อีหยังล่ะหนูคือมาบอกคัน
ต้องขอบคุณพ่อด้วยนะ พ่อเป็นกำลังความคิดย่าเป็นกำลังทรัพย์
อันนี้ของหนู
<laughs> โอเคนะ อันนี้ของพี่เนิร์ดอันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า
หอมแก้มย่าก่อนมาเนี่ย
ของพี่เนยได้ป่ะเนี่ยของพี่เนย
เนยเอาพี่เนย
ของพี่เนยปูแหลกเงินเนี่ย
เอาเซลฟี่อยู่คุณนะอ่ะพี่เนยพี่เนยเพื่อ
กระเป๋าเดินทางเขาอันนี้แค่กล่องใช่ไหมคะ
มีแค่กล่องค่ะ
ไม่ใช่กระเป๋าเดินทาง แกะเปิดดูสิ เปิดก่อนได้ไหม
อ่า
ได้
เปิดก็ได้พี่เน่เปิดลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ต้องเปิด เดี๋ยวยังไม่ต้องเปิดให้ให้ให้ครบให้ครบก่อนให้ครบก่อนค่อยเปิด
อ๋อรอของขวัญอีก
เอ้ามีอีกเหรอ
อ๋อเปิดเปิด
เออยังไม่อีกยังไม่อีกยังไม่อีกเออ
มีอีกรางวัลมีอีกรางวัลอุ้ ย
ยังไม่อีก
อ่ะ
เออ
ไม่ไม่จบแค่นี้นะคะปีนี้เป็นปีดีๆเป็นวันปีดีๆของเนิร์ดกับเน่เนาะเออเดินตามความฝัน
เออ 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 แล้วแล้วในในในปีนี้นะครับ
อะไรเนาะ
ในปีนี้ปู่ว่าจะให้เป็นแค่ของขวัญวันเกิด แต่แล้วปู่คิดว่า เออ ให้ของขวัญวันเกิดรวมไปด้วยกับปีใหม่
พวกปีใหม่
พวกเลยปีใหม่เลยนะครับ
เพราะว่าปู่ก็ป่งไม่ทัน
เออ <laughs> วันนี้หลานหลานทั้งหลานทั้งสี่คนห้าคนห้าคนเลยนะ
ห้าคน
หลานทั้งห้าคน
มีของขวัญทุกคน
ห้าคนรวมพี่เมย์ด้วยเออ
เออมีของขวัญให้ทุกคน รักทุกคน
รู้อยู่
เท่ากันนะลูก
เท่ากันนะคะ
อาจจะไม่เท่ากันของขวัญอาจจะไม่เท่ากัน
เออเท่ากัน เออของขวัญอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่กันครับ
แต่ความรักของย่ากับปู่มีให้เท่ากัน
เออแต่ความรักของปู่มีให้กับหลานๆคือ
มันมันให้แต่เดี๋ยวนี้เอ็ม
ล้นเปี่ยมนะ
อันนี้เราเราจะเราจะควบรวมนะคะทั้งวันเกิดแล้วก็ปีใหม่เนาะ
เออ เออเออ เออ
one stop จบนะคะ
เออล้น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 เปี่ยม
ค่ะ
คือต้องการแต่เพียงว่าเวลาปู่นอนกินน้ำไม่ได้แค่ขอไปน้ำไปหยอดปากให้หน่อย
แม่แม่ดีค่ะน้ำโค้กไหมคะ
เออว่าน้ำอะไรก็ได้
น้ำโค้ก น้ำโค้ก
อ้าว
แอลกอฮอล์
วันนี้
จกจก
เดี๋ยว
อ่า
ให้พี่ใหญ่มาก่อน
มีไงพี่เล็ก
พี่ใหญ่เชิญเชิญเชิญ
เออให้พี่ใหญ่มาก่อนเออ
เออ เอา
นะ
เจ้าของวันเกิด
วันนี้ให้พี่ใหญ่มาก่อน
ไม่รู้ค่ะ อย่าเพิ่งแกะ อย่าเพิ่งแกะค่ะ
เออ ไม่เป็นไรไม่มีซองค่ะ
แต่วันเกิดได้ได้เพิ่มได้ห้าร้อยนะคะเจ้าของวันเกิดได้คนละร้อยค่ะ
เออเออเดี๋ยว ไม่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 ใช่ไม่ใช่เดี๋ยววันจบอะไรนะ
ปัดชิม
เออปัดฉิมมีให้อีกวันนี้ให้ของขวัญนะครับ
เล็กๆน้อยๆวันเกิดหนู
เล็กๆน้อย
ค่ะ
ค่อยว่ากันใหม่นะลูกนะ
ๆเออ
โอ้
อุ้ยหวาน
ยสวย
ได้ หอมแก้มลูก
อ่ะใครไหว้สวย
อ่ะ
ก็น่ะ
ใครไหว้สวยอ่ะ
แบ่งยัง แบ่งพันดิ
เออ
เอาว่านี่ได้รูปอยู่เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แบ่งร้อยสิแบ่งพัน
แบ่งห้าร้อย
เต้
แล้ว
<laughs>
คนต่อไปคือน้องสาวคนรองนะครับเจ้าของเจ้าของวันเกิดน้องเนเนต
นา
แบ่ง
ขอบคุณค่ะ
แบ่งพันดิ
อุ้ยอ่อนมากนั่น
แล้วคนต่อไปก็คือคู่
เท้าชักกระตุก
ว่าต่อไปยืน
แฝด
อ่าพี่เมย์ค่ะ
ยิ้มอยังบน
เออคู่แฝด้เออคู่แฝด
โอ ยพอยเท้าด้วยอ่า
เออให้เท่ากันนะครับรักเท่ากันค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า
เออ
กันค่ะ จะได้แบงค์ร้อยห้าใบ
แล้ว เออน้องมะนาวเออ
ไม่ห้าใบน้องเล็กน้องเล็ก
เออขอบคุณค่ะ
หลานคน เออเออเอาให้ให้พี่เนยให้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 พี่เมย์ก่อนดีไหม
น้องเมดน้องเมด ให้พี่เมย์น้องเมย์
เออมะนาวสุดท้ายก็ได้ให้พี่ก่อนลูก
น้องมะนาวคงไม่ต้องให้ละมั้งเพราะว่าอยู่กับตา
พี่เมย์คนพี่เมย์คนต่อไป
กินวันวันหนึ่งก็ห้าสิบหกสิบบาทเออเอาให้น้องเมย์ก่อนน้องเมย์เออของขวัญปีใหม่ด้วยนะคะ
อ่าพี่เมย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็คนสุดท้ายให้ไหม
อุ้ย อ่ะเดิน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 
เออ เออคนเนี้ย
อ่ะเดินดี
วันหนึ่งเดี๋ยวก็ไอติมมาเดี๋ยวก็ไปบ้านแม่กิฟ วันหนึ่งห้าสิบหกสิบบาทนะที่ขอตากับยายเออไม่เป็นไรคือความรักความผูกพันค่ะ
ร้อยขึ้นร้อยขึ้น
ๆไปขอบคุณค่ะไหว้สวยๆลูกขอบคุณมากค่ะโอ้
เออเออ ค่ะ เออ
หอมแก้มตาด้วยได้ไหมอ่ะพี่เนยหอมมาไปตาหอมด้วยไป
ถ้า ถ้าหากว่า
เนยเอา
เอ่อถ้าหากว่าปีใหม่นะ
เดี๋ยวนะคะ
แต่เบื้องผลเบื้องผลประกอบการด้วย
น้องเนยไม่ต้องน้องเนยเนย
โอ้โห
น้องเนย
หืม
เนย
จ้า
เนยไม่ต้องเสียใจมานี่
เออ เออ
มันอยากน้ำจิ้มอยู่
เสียใจแล้วนะเสียใจ
ไม่ไม่หนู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 มาแลกกับย่าอีกมา
เออ เออถ้าหากว่า
หนูไม่ได้ของหนูได้
เนย
เฮ้ย
หนูไม่ได้ของ
ยามูลค่าของนี่ร้ายก็หาร้อยมันบ่
เอาแบงค์ห้าร้อยมาแลก เอาแลกกัน
ร้ายก็หาร้อยมันบ่จ้า
เอออ่ะ
อันนี้ก็คือให้เนย
ตั้งหากของยา
ตั้งหากันว่าเนี่ยเพราะว่าบ่ได้น้องขวัญคือน้อง
ว่าได้ของขวัญคือน้อง
เอาลองแรกไหม
แลกสิ
เขาเขาบ่นอยู่ว่ามิถุนา
โอ้อยากไปอยากแก้นะ
เออเดี๋ยววันเกิดหนูค่อยว่ากันนะลูกนะ
มิถุนาทีไรจนทุกที
เออเอออ่ะโอเคครับ
เอาห้าร้อยมา
มิถุนาทีไรจนทุกทีแต่แท็กมา
เอาเปิดของขวัญเปิดของขวัญ
เออโอเคครับ
อ่า